เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่อ่าวอะไรนะ
เอาไหม
เอาอ่าวมายา
เอาไหมอ่ะ
ตอนนี้เมื่อกี้เราเดินไปห้องน้ำกันมาครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศทางที่แบบว่าเรากำลังจะเดินกลับชายหาดนะครับ
เหมือนเราจะเจอแฟนเพจอีกแล้วนะครับ
อ้าวนี่แฟนเพจเรานี่หว่า
อ้าวพี่ไปไหนกันเหรอครับเนี่ย
อ๋อไปเยี่ยวมาครับ
โอ้โหนี่แฟนเพจตัวจริง
ยอดมากเลยครับ
ดูบรรยากาศครับบรรยากาศทั้งหมด
มาไงเนี่ยกลับด้วยกันเลยโอ้เดี๋ยวกลับด้วยกันเลย
ขอบคุณครับ
โอเค
เพจนี้เขาใจดีจริง
ใช่ครับเอาเลยครับพิธีกรเลยครับพิธีกร
นะครับ แล้วตอนนี้ครับ สังเกตไหมครับหาดที่นี่ทรายขาวสะอาดมากครับ
สลีสลี
โอ้ย หลบกล้องครับเฮ้ย
เอ้าเหมือนเราจะเจอแฟนเพจอีกคนนึงแล้วครับ
อ้าวนี่มันก็แฟนเพจเราเลยครับโอ้โห
เอ้ามาไงเนี่ยกลับบ้านผมกลับบ้านด้วยกันเลยมา
แผนเรานี่มันดังจริงครับ บรรยากาศที่นี่สวยงามมากครับ
ร่มรื่นนะครับ ในร่มก็ร่ม
การท่องเที่ยว ถ้ายิ่งมาเสียตัวที่นี่ได้เนี่ยสุดยอดมากเลยครับ
โอ้โหเย่
งานครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ประเทศโฟโต้แล้ว อุ้ย
เฮ้ย
好了好了，你后边没人了。
นี่ครับอ้าวนี่ครับออกมาสู่หาด
เฮ้ยถ่ายหันหลังถ่ายหัดมาถ่ายรูปไปสัตว์ไม่เอาไป
ไอ้นักถ่าย